ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอ้ายทอง ออนทัวร์คือเก่านะครับเนาะ ก็สิเฮ็ดเมนู อยากกินน้ำยากะทิตีนไก่นะครับพี่น้อง แกงไก่นี่แหละครับ แกงตีนไก่ แกงตีนไก่ใส่กะทิ กินกับขนมจีนพี่น้อง มาครับ ไปเฮ็ดนำกันครับพี่น้อง ครับ นี่ก็สับแล้วพี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่บวกโครงไก่พร้อมเลยพี่น้อง ตีนไก่ก็แพงแพงครับ โลละ 95 บาท โอ้ เลยต้องเอาโครงไก่มาใส่นำครับ เพิ่มปริมาณครับพี่น้อง มักแทะมักแงะครับผม เฮ็ดแล้วเขาก็มาต้มก่อนนะครับ ต้มตักน้ำมันถิ่มก่อนพี่น้อง ต้มมันเปื่อยแล้วจะค่อยมาแกงเนาะครับเนาะ แกงกะทินะครับเนาะ ไปครับ มาติดตามชมนำกันครับ มีพริกต้มแล้วพี่น้อง กับกระชายต้มแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาตำใส่ปลากระป๋องครับ ตำพอเป๊ะๆเลยพี่น้อง บ่ต้องให้มันแหลกหลายครับ อันนี้ก็เอาปลากระป๋องเลยครับ เพิ่มความแซ่บเนาะ ความนัวเนาะพี่น้อง ครับ เทเลย นี่แล้วก็ยั่วพี่น้อง ยั่ว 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 ให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็จะไปใส่ในหม้อครับ เพิ่มความนัวพี่น้อง มาเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง แรกใส่กะทิก่อนนะครับ ใส่กะทิก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับเนาะ นะครับ พริกแกง คั่วให้มัน โอ้ มุมกล้องบ่ค่อยได้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ คั่วกะทิให้มันหอมกันครับ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บครับพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองครับ หลังจากกะทิเฮาคั่วผัดจนหอมแล้วพี่น้อง เอาไก่ที่เฮาต้มกับน้ำ ตักน้ำทิ้งเลยครับ ใส่เลยครับ น้ำเยอะๆ ตีนไก่เยอะๆ นะครับเนาะ ก็เร่งไฟเลยพี่น้อง ว่านี่ปรุงก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาย่านมันหอมบ่พอนะพี่น้องเนาะนี่ข่าตะไคร้ครับ ใบมะกรูดใส่อีกจักหน่อย จะได้หอมๆ ครับหลังจากหม้อเริ่มสิฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับปลากระป๋องตำกับกระชายครับพี่น้อง ใส่เลยครับ เพิ่มความนัวพี่น้อง ปรุงก็ตามใจฉันเลยเด้อพี่น้องเด้อมักรสชาติใดมักหวานมักเปรี้ยวครับ ปรุงลงเลย น้ำตาลพี่น้องขาดบ่ได้ต้องใส่จักหน่อยครับ ครับเสร็จแล้วก็ขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือเลือดนะครับเนาะเลือดไก่ครับ ใส่ได้หลายเสียบ ที่สำคัญครับ ปลาร้าดีคักเพิ่นว่าโอ้แซ่บอยู่ครับแซ่บคือของเพิ่นว่าอยู่ดีคัก เติมจักหน่อยพี่น้องเพราะให้มันหอม เสร็จแล้วครับสิกะ กะทิบั้งสุดท้ายพี่น้อง เติมเข้าไปอีกเลย เติมความมันพี่น้อง นี่แหละครับรอมันฮ้อนก็เรียบร้อยนะพี่น้องซิมได้ครับ กินสมใจอยากเลยพี่น้องเอ้ยรอมันเดือดครับ ก็โคเลโคเล แล้วก็ซิมครับขาดหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับพี่น้องขาดจางก็ใส่น้ำปลา โอ้ยเป็นตาแซ่บหลายครับพี่น้อง หม้อเดียวครับกินผู้เดียว3 มื้อเหมือนปลาวุ้นนี่ครับ ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องอ้ายทองออนทัวร์คือเก่านะครับพี่น้อง ครับมานี่ครับนี่แหละครับเฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำยาตีนไก่กะทิเฮ็ดเองกินเองครับใส่กะละมังเลยพี่น้อง ซื้อขนมจีนมา โลนึงครับ จัดหนักเลยพี่น้อง เทเลยครับเทเลย ว้า ครับพี่น้องมากินนำกันครับถั่ว สลัด กับผักชีลาวด้วยพี่น้อง ผักอีตู นะครับมากินด้วยกันครับ โอ้หาลาดต้นไงพี่น้องฮ้อน ชีลาวพี่น้อง ตัว นี่พี่น้อง ใบมะกรูด โอ้ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้กันแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปกินต่อหลังไมค์ครับ พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดพี่น้อง ก็เลยมีเวลาได้นั่งถ่ายคลิป ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามชมช่องอ้ายทอง ออนทัวร์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ